ว้าว หน้าเราจะ bright ขึ้นหนึ่งเฉด อันนี้ยังไม่ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ทาแล้ว มัน bright ขึ้นจริงๆ อ่ะทุกคนดูนะคะ
อุ๊ยมันเกลี่ยง่ายมากเลยอะ แล้วก็เบาผิวมาก นี่ทุกคน มันซึมไปกับผิวเลยอะมันเนียนมาก แล้วก็ไม่ติดขนด้วย ถ้าใครมีขนหน้า
ทุกคนดูสิพอมันเสร็จแล้วมันไม่เหนอะเลยแล้วแบบมัน bright ขึ้นด้วยหนึ่งเฉดหน้าไม่เทาแน่นอน เราอ่ะเป็นคนมีสิวค่ะ ใช้อะไรก็แพ้ระคายเคือง เรื่องแต่งหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงแค่กันแดดอะเรายังไม่อยากทาแต่ก็ไม่ได้เนาะแดดทุกวันเนี้ยมันจ้าซะเหลือเกินนี่ก็มองหามานานแล้วอะไรง่ายๆ สบายผิวทั้งกันแดดและปกปิด อย่างวันนี้เราก็หยิบกันแดดหน้าห้าตัวนี้มาใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทากับหน้าดูนะคะ และด้วยสารสกัดของเขานะทำให้ไม่อุดตัน แล้วก็ไม่เป็นสิวที่เกิดขึ้นมาใหม่ คนเป็นสิวใช้ได้แน่นอน ที่สำคัญ ระหว่างวันถ้าเหงื่อออก ผิวก็ดู glow ขึ้น ไม่มัน ไม่เยิ้ม คนไม่ชอบแต่งหน้ายุ่งยากก็หยิบมาทาได้ง่าย ๆ หน้าเราจะ bright ขึ้นหนึ่งเฉด อันนี้ยังไม่ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ส่วนข้างนี้คือข้างที่ทาแล้ว มัน bright ขึ้นจริงๆ